สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับรายการ Pummi Channel นะคะ วันนี้นะคะปุ๋มจะมาพูดเกี่ยวกับ อัปเดตอาการหลังจากฉีดวัคซีนโคโรนาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๋มได้ฉีดของวัคซีนPfizer ไปนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากเมื่อวานนะคะ ได้ไปฉีดมานะคะ กลับมาแล้วอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เมื่อคืนนะคะ กลับมาปุ๊บนะคะ กลับมาจากหลังจากฉีดอาการอย่างแรกเลยที่รู้สึกได้ชัดก็คือ มีอาการลักษณะชานะคะ บริเวณแขนนะคะ ทั้งหมดนะคะ ชาแต่ว่าชาไม่มากก็คือยังรู้สึกเหมือนเราไปฉีดหมอฟันเวลาจะถอนฟันอะเป็นลักษณะนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็นะคะที่เห็นชัดที่ขึ้นตามตัวปุ๋มก็คือเป็นจุดไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นเปล่า เป็นจุดลักษณะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นจุดเหมือนจุดเลือดนะคะ เป็น เม็ดเล็กๆ เหมือนผื่นค่ะ แต่เป็นเลือดนะคะ เป็นเม็ดเลือดเหมือนที่จะแตกอยู่บนข้างด้านในผิวนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อวาน แต่วันนี้ลดลงแล้ว แต่เมื่อวานค่อนข้างขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็เมื่อคืนก็มีไข้นะคะ แต่ว่าอาการแบบไม่ได้ไข้แบบว่าหนาวสั่น มากนะคะ ก็มีอาการไข้ร่วมนะคะ แล้วก็มีอาการนอนไม่หลับนะ คันเนื้อคันตัว แล้วก็เจ็บแขนมากเลยค่ะเพื่อนๆ เหมือนว่าเราไปออกกำลังกายมาสัก10กิโลยกดัมเบลงั้นเลยค่ะ แล้วก็พอมาวันนี้นะคะ อาการไข้ได้หายไปนะคะ ลดลงนะคะ แล้วก็ คือไม่มีไข้แล้วนะ ตอนนี้ที่ผมพูดกับเพื่อนๆ คือไม่มีไข้แล้ว แต่ว่า อาการเจ็บแขนเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังเจ็บแขนหนักขึ้นด้วยนะคะ กล้ามเนื้อคือร้าวบริเวณรอยฉีดอยู่แล้ว แล้วก็แขน ด้านทั้งหมดเนี่ยค่ะ คือยกได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนยกสูงไม่ได้มันเจ็บอะค่ะ แล้วก็อาการชาหายไปนะคะ ยังไม่ได้หายไปหมดแต่ว่าหายไป แล้วก็อาการผื่นนะคะ ก็มีบ้างบางจุดนะคะ แล้วก็มีผื่นเป็นกลมๆขึ้นมาสัก 2-3 จุดนะคะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ แล้วก็อาการอย่างอื่นก็เวียนหัวอาเจียนไม่มีนะคะเพื่อน แต่ปวดหัวเนี่ยผมปวดหัวอยู่แล้วก่อนวันฉีดเนี่ยเหมือนปุ่มไมเกรนขึ้นนะคะ แต่ว่า เลยไม่รู้ว่า แต่คิดว่าไม่มีอาการปวดหัวร่วมสำหรับปุ่มนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นไมเกรนก่อนที่จะฉีดวันหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ อาการโดยรวมทั่วไปก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ เพราะว่า ทางรัฐบาลเนเธอร์แลนด์นะคะ ได้ให้คู่มือนี่ค่ะ ฉีดว่าหลังเกี่ยวกับการ ข้อมูลทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับโคโรนา in Netherlands นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เขาจะเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดคู่มือให้ดูนะคะ เนี่ยนะคะ ว่า ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ ว่าเขาจะเขียนชัดเจนเลยว่าทำไมต้องฉีดวัคซีน วัคซีนมีอะไรบ้าง แล้วก็อาการที่จะเกิดขึ้นนะคะ นี่ค่ะเขาเขียน ชัดเจนมาก อาการที่ผมจะอ่านให้ฟังนะคะเมื่ออาการที่เกิดขึ้นนะคะ จะเจ็บตรงนี้นะคะ ตรงแผลที่ฉีด 80% นะคะ แล้วก็อาการเหนื่อยนะคะ 60% นะคะ ปวดหัว 50% นะคะ แล้วก็ ปวดกล้ามเนื้อ 30% มีไข้ 10% แล้วก็ท้องเสีย 10% นะคะ ก็อาการนี้นะคะจะอยู่นะคะ เวลาเราได้รับวัคซีนแล้วอาการเหล่านี้จะอยู่ในร่างกายเรา 1-3 วันนะคะ ถ้าสมมติเรามีอะไรที่เป็นมากกว่านี้คืออาเจียน นะคะ ผื่นขึ้นอย่างรุนแรง หรืออะไรเงี้ยเราต้องโทรหาหมอด่วนนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะนะคะมารับไปรักษานะคะ ก็ เนี่ยค่ะผมได้มา information ต่างๆนะคะ เขียนคู่มือนะคะ การบอกลักษณะเบื้องต้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆหลังจากฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้สมุดสีเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้เราต้องซื้อนะคะในราคา 5 ยูโรนะคะ อันนี้นะคะเป็นสมุดนะคะ เป็นสำหรับ International Notification นะคะ รับใบรับรองนะคะ ว่าเราได้ฉีดวัคซีนอะไรมาบ้างนะคะ ก็จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วนะคะ ในประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าคือช่วงนี้ก็คือทุกคนก็อยากจะได้แบบอันนี้ไว้เพราะว่าเผื่อเราไปต่างประเทศเนี้ยเรามีใบรับรองนะคะว่าด้านในเราฉีดอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็ปุ่มจะฉีดนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะเขียน โรงพยาบาลชื่อได้ว่าวัคซีนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า อันนี้นะคะคือ สามารถเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย ในยุโรปหรือว่าประเทศอื่นๆเราสามารถเอาไปได้แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยรู้สึกว่าได้ข่าวมาวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ แต่นี่คือ จริงๆอ่ะโดยทั่วไปแล้วอ่ะปุ๋มอ่ะมีอยู่แล้วนะคะสำหรับคนในประเทศเนเธอร์แลนด์ที่แบบฉีดวัคซีนอย่างปุ๋มเนี่ยผมเคยฉีดวัคซีนที่นี่นะคะพ.ศ. 2017 นะคะ ไปฉีดเกี่ยวกับก่อนจะไปเมืองไทยเกี่ยวกับกันยุงกันแมลงอะไรเงี้ยค่ะเพราะปุ๋มเป็นคนแพ้ง่ายน้ำเหลืองไม่ดีนั่นเองนะคะ ก็เลยไปฉีดนะคะ แล้วก็เขาก็จะเขียนไว้ว่าเราฉีดอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ลงไปในสมุดนะคะ สมุดก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยนะคะ ทั่วไปเฉยๆนะคะ ก็เป็นเหมือนรับรองนะคะว่า เราฉีดอะไรรหัสอะไรอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราไปเที่ยวไงคะ เราสามารถที่จะโชว์นะคะเวลาตรวจนะคะ ตม.ให้เห็นได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกประเทศรองรับนะคะ เพราะว่าแค่โชว์เฉยๆบอกว่าอ๋อคนนี้ฉีดวัคซีนตัวนี้ตัวนี้อย่างเงี้ยเขาสามารถเช็คได้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะคือประโยชน์ของสมุดวัคซีนนะคะภาษาเนเธอร์แลนด์คือ vaccine book นะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ที่เราอาศัยอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์และเราได้ฉีดวัคซีนอะไรบ้างนะคะ วัคซีน โคโรนาก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเราถึงต้อง นำสมุดเล่มนี้ไปด้วยนะคะ เวลาเราไปท่องเที่ยวนะคะ มันสำคัญนะคะของ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ จะได้บ่งบอกได้ว่าเราฉีดอะไรไปบ้างนะคะ ได้รับวัคซีนอะไรบ้าง เวลาเกิดฉุกเฉินอะไรแบบนี้ เขาสามารถตรวจสอบได้นะคะ ก็ถ้ายังไงวันนี้นะคะ ปุ๋มนะคะ มาอัปเดตนะคะ ก็อาการของ ที่ได้รับหลังวัคซีนมานะ มียังไงบ้างนะคะ ก็อันนี้แค่เข็มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะรอต่ออีกไปอีกเข็มที่2กันค่ะ แล้วจะมาอัปเดตให้ฟังว่าอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ คนที่ยังไม่ได้ฉีดหรือฉีดแล้วนะคะ ก็เรา ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองค่อนข้างดีค่ะ เพราะว่าเรายังผ่านวิกฤตนี้ไปอีกนานด้วยกันนะคะ ถ้ายังไงก็สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย